การขับเคลื่อนนโยบาย Soft Power เป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาล เพื่อสนับสนุนการสร้างพลังสร้างสรรค์หรือ Soft Power ของประเทศ เพื่อยกระดับและพัฒนาความรู้ความสามารถ และความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย ให้สร้างมูลค่าและสร้างรายได้ ซึ่งในปัจจุบัน โรงเรียนบ้านโนนสะอาด นักเรียนยังขาดทักษะการคิดสร้างสรรค์ด้านงานฝีมือ ขาดทักษะกระบวนการทำงาน นักเรียนไม่รู้จักอาชีพในชุมชน เพราะไม่มีองค์ความรู้และไม่มีแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพในชุมชน ให้นักเรียนได้ศึกษา หรือได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับอาชีพ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนได้มีทักษะกระบวนการคิด ทักษะการทำงานฝีมือ ชิ้นงานสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน สามารถสร้างเป็นรายได้ และเป็นอาชีพเสริมให้กับผู้เรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ โรงเรียนจึงได้ดำเนินการส่งเสริม และพัฒนาการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ให้เป็นอัตลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนบ้านโนนสะอาด โดยใช้กระบวนการ PLC เพื่อเป็นการขับเคลื่อนภายใต้กลยุทธ์ของการพัฒนาคุณครู และพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานตำแหน่ง และเหมาะสมกับความเป็นวิชาชีพชั้นสูง ด้วยการกระตุ้นให้ครูได้มีโอกาสฝึกฝนกระบวนการคิด และการวางแผนตามลำดับขั้นตอน ด้วยโนนสะอาดโมเดล ขั้นวางแผน Plan สร้างทีมครู สร้างทีม PLC ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และปัญหาที่ต้องได้รับการพัฒนา ขั้นดำเนินการ Do จัดการเรียนรู้ สร้างความรู้ ความเข้าใจ ส่งเสริม เปิดโอกาส และสนับสนุนแนวทางการปฏิบัติให้กับบุคลากรในสถานศึกษา โดยการใช้โนนสะอาดโมเดล ขั้นติดตามและประเมินผล Check สะท้อนคิดเพื่อการพัฒนาการปฏิบัติงาน สร้างเครือข่ายกับหน่วยงานอื่น ชุมชนบ้านโนนสะอาด หมู่ 1 ตำบลโนนสะอาด อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมประเมินครูและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อนิเทศและพัฒนาสมรรถนะ ขั้นสรุปผลและรายงานผล X สรุปและรายงานผลการประเมิน เพื่อใช้เป็นข้อมูลสำหรับการแก้ไข ปรับปรุง และพัฒนาการดำเนินการส่งเสริม และพัฒนานักเรียน ให้มีความสามารถและคุณลักษณะตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผลสำเร็จที่เกิดขึ้น เชิงปริมาณ 90%นักเรียนระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีการสร้างสรรค์ผลงานการประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ 90%นักเรียนระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีการนำทักษะการคิดเป็นคนชาญฉลาดนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน 100%ครูได้รับการส่งเสริมพัฒนาการผลิตของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น และนำทักษะนี้ไปพัฒนาผู้เรียน 80%นักเรียนได้รับรางวัลจากการนำผลงานสิ่งประดิษฐ์เข้าร่วมแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นักเรียนเป็นคนชาญฉลาด มีอัตลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนที่ยั่งยืน